ตัวแทน 3 จังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี และกำแพงเพชร ยื่นแบบสำรวจประมาณ 4,000 รายชื่อ ที่ทำการสำรวจชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งพบว่า 92% เห็นด้วยกับการก่อสร้างเขื่อนแม่วง โดยยื่นให้กับตัวแทนคณะกรรมการผู้ชำนาญการหรือคชก.เพื่อนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการพิจารณาโครงการก่อสร้างเขื่อนแม่วง ณ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตอนนี้วันนี้ที่มาเนี่ย
การเกิด
ที่มายื่นเนี่ย
ตอนนี้มีกี่รายชื่อคะ
มี 4,000 กว่ารายชื่อนะครับ
4,000 กว่ารายชื่อนี้มาจากพื้นที่ไหนบ้างคะ
พื้นที่
พื้นที่
อำเภอ
แม่วง
อุทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์3จังหวัดนี่ทำกันไม่กี่วันนะครับทำเพราะรู้ข่าวว่าจะมี
3 จังหวัด
ESIA อะไรเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่เข้าใจภาษานะครับตรงนี้นะทำแค่ไม่กี่วันเนี่ยครับท่านลองคิดดูเนี่ยได้มา 4,000 กันชื่อเพราะสุ่มเอา
สาเหตุหลักในการสนับสนุนครั้งนี้เกิดจากปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่ทุกปีชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมากต้องทนทุกข์กับปัญหาดังกล่าวรวมไปถึงภาวะภัยแล้งที่พวกเขาต้องการให้มีการจัดสรรน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อการเกษตร ทั้งนี้ยังเห็นว่าทางเลือกที่ฝ่ายคัดค้านนำมาเสนอให้มีการจัดการน้ำในรูปแบบอื่นจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ดีเท่ากับการก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่
เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ในท้องที่ เพราะผมไม่ได้เป็นนักวิชาการ แต่ประสบปัญหาที่มันมาจริงๆเนี่ยมันท่วมพี่น้องนะครับบางทีเนี่ยอย่างปี54นะ ท่วมเสียหายรู้จักเท่าไหร่แต่ปี56กันท่านรู้ไหมครับน้ำน้อยกว่านั้นน่ะลาดยาวนะครับเทศบาลลาดยาวถ้าเทศบาลลาดเจ้าไก่ต่อเทศบาลหนองเบน ตำบลหนองกระโดนเฉพาะโซนล่างนี้ยังไม่เกี่ยวกับกำแพงเพชรกับอุทัยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยท่วม4 ครั้ง
ที่อนุรักษ์บอกว่าให้จัดการบอกว่าจัดการอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้ครับตำบลหนองหลวงนั้นมีเขื่อน2แห่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดย่อย อ่างเก็บน้ำขนาดย่อยเนี่ย ทำการเกษตรไม่ได้เพื่อไว้อุปโภคบริโภคทำประปาได้อย่างเดียวทำนาไม่ได้แต่พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีนั้นได้ทำการเกษตรทั้งจังหวัดทำพืชไร่ต้องการแหล่งน้ำที่อยู่สูงกว่าให้ไหลบ่ามาสู่อำเภอสว่างอารมณ์เกิดไหลบ่ามาแล้ว ตำบลหนองหลวงนั้นก็ได้สูบแม่น้ำแควตากแดดขึ้นไปเก็บอ่างย่อยอีกทีหนึ่ง พี่น้องประชาชนตำบลหนองหลวงนั้นก็คือว่าอยากได้เขื่อนถ้าเกิดไม่มีน้ำไหลหลากมาจากภาคเหนือ พี่น้องอำเภอสว่างอารมณ์นั้นจะไม่ได้ทำการเกษตรเลยเพราะว่าขาดน้ำครับ
แม้ว่าผลจากการหารือของคชก.มีมติให้กรมชลประทานนำโครงการไปพิจารณาใหม่อีกครั้งรวมไปถึงมีหนังสือที่แสดงความเห็นชัดเจนจากฝ่ายกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่เห็นว่าพื้นที่ป่าแม่วงมีความสมบูรณ์เกินกว่านำไปใช้ก่อสร้างเขื่อน แต่ถึงอย่างไรปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งส่งผลกระทบจริงกับชาวบ้านในพื้นที่เป็นวงกว้างจึงกลายเป็นโจทย์ใหญ่ว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบของโครงการเขื่อนแม่วงหรือจะใช้ทางเลือกอื่นๆเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว วรัญญาจันทราทิพย์ถ่ายภาพ ขวัญชนกเดชเสน่ห์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน